ทุกคนเราไปเจอร้านเด็ดเปิดใหม่ย่านสามพรานนครปฐมมาจ้า ร้านอาหารบรรยากาศสไตล์บ้านสวนซุ้มนั่งริมน้ำ เมนูซีฟู้ดและอาหารต่างๆ รสชาติดีไม่แพงด้วย ที่บอกเลยเมื่อได้มาทานแล้วต้องกลับไปซ้ำอีกแน่นอน ที่ร้านนี้เลย ครัวบ้านสวยริมน้ำซีฟู้ดสามพรานการเดินทางมาที่ร้านจากถนนพุทธมณฑลสาย7เลี้ยวเข้าประตูวัดหอมเกตเจอแยกแล้วเลี้ยวขวา ขับตามป้ายร้านมาเรื่อยๆไม่ไกล ร้านจะอยู่ทางซ้ายมีที่จอดรถเยอะเลย เข้าไปในร้านบอกเลยว่าร้านสวยบรรยากาศน่านั่งมาก ด้านหน้าจะเป็นซุ้มนั่งไม้ไผ่ริมบ่อน้ำหลากหลายโซน มีมุมให้เดินเล่นเดินถ่ายรูปส่วนด้านหลังจะเป็นระเบียงริมน้ำ ช่วงเย็นๆอากาศดีร่มรื่นไม่ร้อนด้วย ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มและอาหารเขามีหลากหลายเมนูเลย เน้นเป็นเมนูซีฟู้ดอาหารไทยอาหารจานเดียวก็มีไฮไลท์ก็ต้องยกให้สามเหม็นเมนูดังของร้าน ใครมาแล้วก็ต้องสั่งเส้นเหนียวนุ่มผัดกับสตอกระเทียมโทนกุ้งสดรสชาติดีเลย ต่อด้วยปลาหมึกผัดน้ำดำไม่ต้องไปไกลถึงทะเลไม่เคยชิมต้องมาลองที่นี่เลย อร่อยมาก แกงเหลืองหน่อไม้ปลากระพง และเมนูนี้เป็นแกงคั่วหน่อไม้ปูก้อนเนื้อปูเน้นๆแนะนำเลยว่าต้องสั่ง ต่อด้วยเมนูไข่เจียวปูก้อน เนื้อปูด้านในให้มาจุกๆ เช่นกัน กินคู่กับแกงคั่วแกงเหลืองเข้ากันมาก จริงๆ เมนูเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ อาหารจานเดียวหรือชุดเซตแบบนี้ก็มี หากใครมาเที่ยวย่านนี้ร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะ นั่งทานอาหารชิลๆกับบรรยากาศสไตล์บ้านสวน อาหารรสชาติดีเมนูซีฟู้ดก็ทำดีทำถึง ร้านเปิดทุกวัน 10โมงครึ่งถึง4ทุ่มแวะไปชิมกันนะทุกคน